cho xe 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 cho เขาจะเข้าไปทำความขอโชคเดียวผไป่อสนาทีพอดีเขาบอว่าเขาจะแต่งงานเขาจะซื้อทองไปแต่งงานอจะไนนี่รถ้ต้กด้ดกกับไกันั้นะะเดี๋ยวเอาไ้กับรถหันหน้าเข้าข้างในเดี๋ยวให้ ตอนเอทตอนเอที่มหาเนี่ยได้ตั้งตั้งตั้งได้แล้วล่ะรถจหน้าบ้านเออหยิ่บอกมาเราจะดิว่าถ่ายถ่ายรูปกันเดี๋ยวเราก็เราก็มาเจอเดี๋ยวนาทีแป๊บนึงนะเดี๋ยวถ่ายรูปของกันนะกลับด้วยครับอันนี้เท่าไหร่สามหรือห้าคนดูนะห้าบาทนะจ้าเออมันมีไปมั่งแล้วมันมีมันมีบางส่วนที่ได้เหมืงนกัน